สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hunter Potter Story กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Subway กันนะครับ เราจะมาดูตัวละครกันนะครับ ดูสกินตัวละครนะครับ ว่ามี อะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็นานแล้วด้วยครับ 10 กว่าวันแล้วด้วยครับ หรือเราจะมาดูตัวละครกันนะครับ ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตแคปรูปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกดซื้อให้ดูนะครับ 980,000 เหรียญนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ตัวมานะครับ ส่วนสเก็ตบอร์ดนะครับ ผมขออนุญาตซื้อชุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมขอชุดนี้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกครับ ว่าใครอยากได้ชุดไหน ส่วนสเก็ตบอร์ดผมเลือกเอาไว้เต็มเลยครับ บางอันผมยังไม่ได้ซื้อ skin ไว้นะครับ ส่วนนี้ผมอัปเกรดไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะกดออกกันนะครับ ไปกันเลยครับ ถ้าเป็นไปได้แล้วผมจะเข้าไปดูตัวละครใหม่นะครับ นี่นะครับ ตัวเลือกเยอะมากเลยครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาดูช็อปกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันข้างล่างก่อนข้างบนที่เรากด add นะครับ ผมรับไปหมดแล้วนะครับ ข้างล่างกล่องนะครับ อันนี้ผมกดรับไปหนึ่งครั้งแล้วก็กด add ไปหนึ่งครั้งนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะมาซื้อกล่องให้ดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือผมรับไว้หมดเลยนะครับ ส่วนในนี้ เดี๋ยวผมจะลองซื้อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมออกกันนะ เดี๋ยวจะเข้าไปใน mission กันนะครับ ผมจะกดรับก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่คือผมยังรับไม่เสร็จนะครับ ยังขาดแค่ jump 50 time 50 ถูกแล้วครับ jump 50 time in one run นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดู quest นะครับ ซึ่งอันเก่าผมรับไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยได้รับอันใหม่มานะครับ ซึ่งเราจะกดกุญแจสองกุญแจหรือเราจะกด add ก็ได้ครับ ส่วนด้านขวาเราจะได้สติกเกอร์เยอะนะครับ ได้100อันขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ต่อไปเราไปดูอีเวนต์กันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือยังมาไม่ถึงนะครับ ส่วนอันนี้ ผมเหลือแค่ add ไปอันนึงนะครับ ส่วนนี้ผมรับไปหมดแล้วครับ อันนี้เราต้องกดคำว่า join แล้วเราก็จะได้สี่เราจะได้สี่อันนี้ขึ้นมานะครับ แรงคิดโอ้ไม่รู้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไปกันเลยครับ ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นคนที่สะเพร่านะครับสะเพร่าบ่อยๆนะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนมาทำให้ดาวเยอะกันนะครับ เป็น skin ผมจะสอนเกี่ยวกับ skin ของใน Subway นะครับ นี่นะครับเราก็จะมีบอร์ดมานะครับ โอเคนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แต้ม300,000แล้วนะครับ ไวมากครับ ส่วนตอนนี้ดาวก็56ครับ เพราะเมื่อกี้ได้รับไปแต่เมื่อกี้หายไปแล้ว หมดแล้วครับ อุ้ยเมื่อกี้เราไม่ตายนะครับ สเก็ตบอร์ดเป็นตัวกันตายนะครับ อุ้ย อุ้ยชน แล้วก็กด 1กุญแจหรือเราจะกด add ก็ได้นะครับ ผมว่ากด 1กุญแจไปนะครับ เราจะกด Head Start ได้อีก3รอบนะครับ แล้วแต่ความถนัดของ ทุกคนเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู top run กันนะครับ อันนี้คือผมวิ่งได้สูงสุดนะครับ อันนี้คือเพื่อนนะครับ ถ้าเรากด add เพื่อน เพื่อนก็จะขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนก็จะขึ้นมาอีก5คนนะครับ ไปข้างล่างกันนะครับ เดี๋ยวผมขอมาดูฝั่งตรงนี้นะครับ เราจะให้ Daily Login นะครับ แล้วก็จะได้ เชอรี่นะครับ เดี๋ยวไปกันนะครับ อันนี้ผมรับหมดแล้วครับ โอเคครับ นี่นะครับ นี่แฟน นะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปข้างล่างกันนะครับ เราไปเข้าวันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะรับได้ต่อนะครับ ข้างบนนี้ผมรับไว้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ให้เราวิ่งเก็บตัวนะครับ แล้วก็จะได้ ของมานะครับ ส่วนนี้ เป็นของเก็บ ประจำวันนะครับ อันนี้ ซึ่งเราจะกดรับนะครับ ชื่อจะเป็นชื่อ ที่เก็บจะเป็นชื่อสีส้มนะครับ อันนี้ผมรู้เพราะผมเคยวิ่งเก็บมาแล้วครับ อันนี้ถ้าเราอยากได้เราก็กดรับเลยครับ ถ้าตัวไหนที่เราไม่อยากได้ เราก็กด add เพื่อข้ามตัวนั้นไปนะครับ ไปกันข้างล่างกันนะครับ งั้นวันนี้ทางช่อง Hunter Potter Story ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับ งั้น